มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่แชร์คลิปสสกทมก้าวไกลทำร้ายชายวัยกลางคน กลางร้านอาหาร ได้มีรายงานว่าวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองนาฬิกา ได้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกลางร้านอาหารย่านเอกมัย สิบสอง เขตวัฒนากรุงเทพ โดยภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดของทางร้าน ที่ได้ถูกเผยแพร่ออกมาได้มีชายลักษณะคล้ายคลึงกับนายจรยุทธ์ จตุรพรประสิทธิ์ สสกทมเขตสาม ยานนาวา บางคอแหลมของพรรคก้าวไกล และกลุ่มของชายวัยกลางคนร่วมกันรับประทานอาหารอยู่ภายในร้าน ซึ่งต่อมาทั้งสองฝ่ายได้เกิดมีปากเสียงแล้วก็ลงไม้ลงมือกันในเวลาต่อมาค่ะ โดยจากคลิปวงจรปิดของทางร้านคลิปแรกที่ถูกเผยแพร่ออกมาคือ ช่วงเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบสอง วินาทีจะเห็นว่าชายเสื้อสีดำคู่กรณีของชายสวมเสื้อกั๊กขาวดำ ซึ่งคาดว่าเป็นนายจรยุทธ์ สส พรรคก้าวไกล แค่ยังไม่ได้รับการยืนยันเป็นแน่ชัด โดยชายเสื้อดำเอามือไปจับที่ไหล่ของหญิงสาวที่สวมเสื้อสีฟ้าที่นั่งข้างสสพรรคก้าวไกลจากนั้นนายจรยุทธ์เอามือไปจับชายเสื้อดำคล้ายกับว่าห้ามไม่ให้เข้าใกล้หญิงสาวที่สวมเสื้อสีฟ้า แต่ปรากฏว่าชายเสื้อดำใช้มือตบหัวนายจรยุทธ์ทันทีไปหนึ่งครั้ง ก่อนที่นายจรยุทธ์จะลุกขึ้นสู้กลับ แต่ระหว่างนั้นมีคนพยายามเข้ามาห้ามเอาไว้ แต่ว่าท้ายที่สุดทั้งสองฝั่งก็เกิดการทะเลาะวิวาท ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นจนการ์ดแล้วก็พนักงานของร้านเข้ามาห้ามเอาไว้ค่ะ อย่างไรก็ตามต่อมา Facebook ก้าวไกลนะคะ ออกมาเผยคลิประบุว่าเป็นคลิปที่ถูกตัดทิ้งนะคะ ซึ่งเป็นคลิปตั้งแต่เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีสองวินาทีเป็นต้นไป ซึ่งคลิปนี้จะเห็นว่ากลุ่มของนายจรยุทธ์สสก้าวไกล นั่งกินดื่มอยู่ที่โต๊ะของตัวเอง ขณะเดียวกันนั้นชายเสื้อดำคู่กรณีนั้นได้ยืนอยู่ด้านหลังของหญิงสาวเสื้อสีฟ้า ซึ่งชายเสื้อดำได้เอาตัวไปชนด้านหลังหญิงสาวเสื้อสีฟ้า ก่อนที่จะเอามือไปบีบท้ายทอยหญิงสาวคนดังกล่าว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้ถ่ายคลิปลงสตอรี่ ไอ จี คู่กับเอกซีซั่นไฟว์นักร้องชื่อดัง ซึ่งเอกเองสวมเสื้อลายสีเหลืองดำ ซึ่งในวันดังกล่าวมีคนสวมเสื้อสีเหลืองดำคล้ายกับเอกซีซั่นไฟว์อยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยค่ะ หลายคนจึงได้ตั้งข้อสังเกตว่านายปิยบุตรอาจอยู่ในเหตุการณ์ด้วยหรือไม่ ซึ่งหลังจากที่คลิปส่วนนี้ได้เผยแพร่ออกไปหลายคนบอกว่าสิ่งที่นายจรยุทธ์แล้วก็เพื่อนทำถือเป็นการป้องกันตัว และมีคนมองว่าฝ่ายหญิงไม่ยินยอมที่จะถูกแตะเนื้อต้องตัวด้วยค่ะ แต่ก็มีบางส่วนที่มองว่าการกระทำดังกล่าวไม่เหมาะสม เนื่องจากตนเองเป็นถึงสส ควรจะมีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ